เราเริ่มเลี้ยงปลามาแล้วนะครับ แล้วก็ตู้ปลาของเราจะโดนพวกน้ำกระเด็นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีคราบตะกันแบบเนี้ยครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ นำเข้ามาใหม่นะครับ นี่จะเป็นตัว VOONLINE ครับ จะเป็นตัวเนี่ยช่วยขัดตะกันในตู้ปลา ตอนแรกตู้เนี้ยครับที่ผมใช้งานเนี่ย เวลาผมใช้กรองเนี่ยน้ำมันหยดใส่ตู้เนี้ย ตรงนี้ก็มีตะกันอยู่นะครับ ก็มีคราบขาวๆอย่างเงี้ยครับ ตัวเนี้ยค่อยๆฉีดนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ แล้วก็ค่อยๆขัดนะครับ คราบตะกันเนี่ยมันก็จะค่อยๆออกไป แต่จริงๆตัวนี้ครับเวลาใช้งานนะครับ ผมลองและหลายๆตู้ คือถ้าคราบตะกันที่มันมีความ ฝังแน่นนานๆนะครับ มันจะต้องใช้ 2-3 ครั้ง แต่อย่างตู้นี้ครับ มันมีน้ำหยดมาประมาณสักเดือน2เดือนเนี้ยครับ มันไม่ถึงกับแข็งมากเนี้ย เราก็สามารถฉีดครั้งประมาณครั้ง2ครั้งก็หาย เดี๋ยววันนี้จะมาทดลองกับตู้นี้นะครับ เนี่ยมันจะมีคราบตะกันเต็มอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะดูนะครับว่ามันขัดออกไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เอาไว้สำหรับ ใช้กับตู้ปลาที่มีคราบตะกันต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานกันดู ตู้นี้นะครับก็เห็นไหมครับมันจะมีคราบตะกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะมาลองใช้น้ำยาดูว่ามันจะขัดออกไหมเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาฉีดพ่นตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ ฉีดทิ้งไว้เลยครับว่าให้พวกคราบตะกันเนี่ยมัน ได้กัดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ เอาพวกฟองน้ำหรือว่าสกอตไบรท์มาขัดก็ได้ครับนี่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ อันนี้ผม ฉีดไปแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวมาให้ดูตู้ล่างก่อนนี่ ตู้ล่างนี่ครับที่ผมขัดมันก็ไม่ได้ถึงกับหมดนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีรอย แต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลาในการขัดหน่อยนะครับ เดี๋ยวอันนี้รอทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับพอเราทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็มาขัดได้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ นะฮะ แต่เวลาเราขัดจริงๆอ่ะมันออกไม่หมดหรอกครับ เนี่ยครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำคืออันนี้คือครั้งแรกที่เราขัดใช่ไหมครับเพราะว่า พวกตะกันเนี่ย มันอยู่มาแบบ นานมากนะครับ มันจะมีบางส่วนที่ยังไม่แข็งบางส่วนที่แข็งแล้วนี่นะครับ มันก็จะความขัดยาก อันนี้คือ จากขั้นตอนแรกเห็นไหมครับนี่ นะครับ เห็นไหมไอตัวผงๆนี่คือตะกันเห็นไหมครับ ที่มันออกมาเนี่ยครับ ผมจะใช้ไอตัว ขูดกระจกออกก่อนเห็นไหมฮะ เนี่ยครับมันก็จะเหลือตะกันนิดนึง เราก็ต้องฉีดใหม่เรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ เพราะว่ามันพวกนี้เป็นคราบแข็งมันก็ต้องเดี๋ยวครั้งที่2ตอนแรกมันก็จะเยอะอยู่นะครับนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ที่ผมเอาเข้ามานะครับสำหรับคนที่กำลัง อยากได้ ตู้ปลาที่แบบเวลาเรามีตะกันแล้วอยากจะไม่ต้องซื้อตู้ใหม่ก็เอาน้ำยานี้ไปขัดนี่ เดี๋ยวผมพาไปเดินอีกตู้หนึ่งนะครับ อันนี้คือ เป็นตู้ที่ผม พักไว้นะครับนี่นะครับ นี่ตู้นี้นะครับก็ตอนแรกก็จะมีตะกันเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขัดออกไปเยอะเห็นไหมครับนี่มันก็จะเหลือ คราบนิดหน่อยนะครับพวกนี้คือผมทิ้งตู้ไว้นานมากนะครับ มันก็จะ ทำให้ตะกันมันหนาเนี่ยครับมันก็จะมีตะกันข้างหน้าเนี่ยครับมันก็ต้องฉีดพ่นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับส่วนไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะบางลงบางลงเรื่อยๆนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตู้นะครับที่ผมใช้น้ำยาตัวนี้